หยุดอย่าพึ่งถวายน้ํำบนหิ้งพระถ้ายัางไม่รู้ห้าข้อนี้ทำถูกวิธีมีบุญใหญ่กุศลแรงทงังทางด้านการงานการเงินโชคลาภค่ะท่านผู้ฟังคะทุกบ้านมีหิ้งพระการถวายน้ํำบนหิ้งพระมีกุศลแรงมากหากทําถูกวิธีทั้งในเรื่องของโชคลาภเงินทองบารมีหน้าที่การงาน ต้องทำอย่างไรบ้างนั้นคลิปนี้บัวบูชาขอน้อมนำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณบิดอนมารดาครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยะาณมิตรทุกท่านบัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะการนำน้ำถวายบนหิ้งพระ เป็นอามิตรบูชาอย่างหนึ่งแสดงถึงความเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป็นการระลึกถ,ถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติอยู่เสมอเพื่อทำการสการะบูชานามพระไถ่อันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน ถึงแม้ว่าอาหารหรือน้ำที่ถวายนั้นท่านจะไม่ได้ฉันแล้วเพราะท่านนิพพานแล้วและไม่มีขันแล้วจะทำให้เรามีชีวิตชุ่มชื่นเปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไปจิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พอก่อนจะตายเพื่อนึกว่าเราได้เคยทำความดีนี้ตายไปก็ไปสวรรค์และยังทำให้เรารู้จักการให้การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกริยาวัตถุสิบอีกอย่างหนึ่งเราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระและได้ทำความสะอาดไปด้วยนั่นเองค่ะการถวายน้ำบนหิ้งพระหากอยากได้อนิสง์ในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของการค้าขายร่ำรวยการเงินการทองต่างๆหรือเรื่องของหน้าที่การงานเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมไปถึงเรื่องของบารมีอำนาจต่างๆ ให้ทำให้ถูกวิธีดังที่ครูบาอาจารย์หลายท่านได้แนะนำไว้ดังนี้ค่ะ 1. น้ํา้ำที่ควรถวายควรเป็นน้ำดื่มปากขวดเรายังไม่ดื่มมาก่อนหรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำประปาโดยตรงก็ได้แต่ต้องใส่สะอาดพอที่เราจะดื่มได้เพราะน้ำสื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ซึ่งจะช่วยเสริมให้ชีวิตสดใสมีจิตใจเบิกบ,บาน น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้วลาแล้วไม่ควรดื่มควรนำไปรดน,น้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใส่สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอเพราะการเปลี่ยนน้ำพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวันห้ามปล่อยให้น้ำแห้งเด็ดขาดเพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่นขาดความอุดมสมบูรณ์การเงินติดขัดแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวันและควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอเพื่อเสริมในด้านการเงินที่ดีนั่นเองค่ะ 2. แก้วที่ใช้เพื่อถวายน้ำควรเป็นแก้วใหม่ที่ไม่เคยถูกใช้มาก่อนเป็นแก้วอย่างดีควรหาแก้วที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆแต่เมื่อแก้วนั้นเก่าหรือใช้นานแล้วควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่และไม่ควรปิดฝา,าแก้วตอนที่เราถวายควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ให้ลน้นเพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนมีกินมีใช้ตลอดไปนั่นเองค่ะ 3. ถ้ามีพระพุทธรูปพระอัครสาวก และพระสงฆ์อยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกันสามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆพระองค์ก็ได้หรือหากมีพื้นที่เพียงพอก็ถวายสามแก้วอันเป็นการระลึกถึงพระพุทธประธรรมและพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา 4. เวลาที่ควรถวายควรถวายน้ําทุกวัน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวายหรือเปลี่ยนน้ำพระคือช่วงเช้าถ้าต้องการในเรื่องของโชคลาภให้ถวายน้ำตอน6โมงเช้าถ้าต้องการเสริมในเรื่องของการค้าขายร่ำรวยการเงินการทองต่างๆให้ถวายน้ำตอน6โมงครึ่งถ้าต้องการเรื่องของหน้าที่การงานเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมไปถึงเรื่องของอำนาจบารมีต่างๆ ให้ถวายน้ำตอนเจ็ดโมงตรงอันนี้เป็นเวลาสำคัญมากๆทั้งนี้หากไม่สะดวกช่วงเวลาที่แนะนำก็ไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญคือไม่ควรถวายน้ำเกิน10บโมงถือเป็นการต้อนรับวันใหม่อย่างเป็นมงคลเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในวันนั้นหากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวันแนะนำว่าให้ถวายในวันพระหรือวันพระฤหัสบดี หรือตามวันที่เราเกิดเพื่อความสบายใจแต่ที่สำคัญก็คือควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดนั่นเองค่ะ 5. ในการถวายน้ำบนหิ้งพระไม่จำเป็นต้องจุดทูบทุกวันสามารถถวายแบบไม่ต้องจุดทูบได้เลยในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อยน้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อมให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของเราผู้ถวายและกล่าวคำถวายเริ่มจากตั้งนาโมสามจบตามด้วยบทสวดมนต์คำถวายน้ำพระดังนี้ค่ะนาโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโต อรหัตโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะอระหะตาทีหินวคุเนหิส,นนส,สัะสสมมาสัมพุทธะอิมังอุทธังเทมิพร้อมคำกล่าวว่าข้าพเจ้าขอถวายน้ำชั้นนี้แด่องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยเทินสาธุสาธุสาธุหรือหากสวดไม่ได้ไม่สะดวกสวดก็ให้บอกกล่าวท่านด้วยวาจาว่าได้ทำการถวายน้ำให้ท่านแล้วโดยกล่าวว่าข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชา รรมบูชาสังคบูชาเพื่อสักการะบูชาน้ำพระไทยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปลี่ยนไปด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุาธอานิสงส์งของการถวายน้ำที่ปรากฏในพระไตรปิฎกกล่าวถึงการทำบุญถวายน้ำฉัน น้ำใช้แดกพระภิกษุในยามยากจะทำให้ผู้ถวายได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่อันไม่มีประมาณดังปรากฏในนาวาวิมานในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานโอวาทแก่ภิกษุจำนวน16รูปในเมืองสาวัตถีพระภิกษุเหล่านี้ก็ได้หลีกเร้นบําเพ็ญเพียรตั้งใจปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่จนกระทั่งถึงวันออกพรรษา ภิกษุทั้ง16รูปก็พากันเดินทางไกลเส้นทางที่ยากลำบากผ่านถิ่นทุรกันดารทําให้ท่านถูกเปลวแดดแผดเผาจนเกิดความกระหายน้ามากแต่ด้วยบุญที่พระภิกษุเหล่านั้นเคยทำมาทำให้ท่านได้มาพบหญิงคนหนึ่งซึ่งพอหญิงคนนั้นเห็นกริยาอาการของพระภิกษุทั้งหลายก็ทราบทันทีว่ากำลังกระหายเป็นแน่ จึงคิดว่าวันนี้เป็นบุญลาบที่เราจะได้มีโอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญเช่นนี้จึงค่อยๆเดินเข้าไปแล้วนั่งลงไหว้ด้วยความเคารพแล้วกล่าวนิมนต์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้จเจริญขอนิมนทุกๆองค์เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ดิฉันด้วยเถิดโปรดรับน้ำแล้วนิมนต์ฉันเถิดจากนั้นภิษสูทั้ง16รูปก็กรองน้ำแล้วดื่ม จากนั้นก็เอาน้ำลูบไปที่มือและเท้าให้เกิดความเย็นสบายแก่ร่างกายแล้วกล่าวว่าดูก่อนอุบาสิกาวันนี้ท่านได้ทำบุญใหญ่ถวายน้ำดับความกระหายขอให้ชีวิตของท่านมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นประดุดน้ำที่เย็นสบายนี้เถิดจากนั้นพระทุกรูปพากันอนุโมทนาในการถวายน้ำดื่มแก่หญิงนั้น แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปสู่วัดเชตวันต่อไปการถวายน้ำดื่มในวันนั้นเป็นภาพแห่งความปิติประทับใจที่ติดตาติดใจของนางอยู่ตลอดเวลาทั้งหลับทั้งตื่นยืนเดินนั่งนอนทุกอริยบทนางสามารถระลึกถึงบุญที่ได้กระทําในครั้งนั้นจนเกิดมหาปิติท่วมทน้นแม้การเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ความปิตินี้ก็ยังอยู่ในใจของนางจนกระทั่งนางละโลกด้วยอนุภาพแห่งบุญที่ได้ตั้งใจถวายน้ำในครั้งนั้นทำให้นางได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงมีมหาวิมานบังเกิดขึ้นพร้อมกับต้นกลัลประพฤกแม่นามทิพอุบัติขึ้นหูราดด้วยหาดทรายขาวที่สวยงามระยิบระยับราวกับเงินและแก้วมุกดา อีกทั้งยังมีทานน้ำใสบริสุทธิ์ไหลรอบๆวิมานประดุจภายแก้วมณีล้อมรอบมหาวิมานเอาไว้และมากไปกว่านั้นตรงสองฝั่งของแม่น้ำใกล้ๆประตูอุทยานก็มีสระโบกขรณีขนาดใหญ่บังเกิดขึ้นซึ่งในสระนั้นก็เต็มไปด้วยดอกบอัวทิพย์ที่มีสีสันสวยงามมีชั้นช่อกลีบ และเกสรเป็นสีทองใสเปล่งประกายก้านเป็นสีเงินใบบัวเป็นรัตนะคือบุตรราคัมและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นยังมีนาวาทองลำใหญ่ทำให้เทพธิดาได้เสวยมหาสมบัติเที่ยวพักผ่อนอยู่ในนาวาทองอย่างมีความสุขจนทำให้เทพธิดานึกย้อนหลังไปในสมัยที่ตนเองเคยเกิดเป็นมนุษย์เห็นบุญที่ตัวเองทำเอาไว้ ก็ยิ่งเกิดมหาปิติยินดีร่าเริงใจยิ่งนักว่าด้วยผลแห่งการสร้างบุญของเรานี้ทำให้เราได้มหาสมบัติทิพอันโอราณเช่นนี้ต่อมาวันหนึ่งพระมหาโมคลานะอัครสาวกผู้เลิศด,ด้วยฤทธิ์ท่านเที่ยวจารึกไปในเทวโลกเห็นเทพธิดาตนนี้กำลังเล่นอยู่ในนาวาทองที่สวยงามพระเทระมองดูมหาสมบัติของนางแล้ว เห็นสมบัติทิพที่ละเอียดประณีตมากมายก็คิดว่านางเทพที่ด่าผู้งดงามนี้ได้สั่งสมบุญพิเศษอะไรไว้หนอจึงทําให้ได้สมบัติที่พิเศษกว่าคนอื่นอย่างนี้จึงถามว่าดูก่อนเทพนารีท่านขึ้นนาวาทองยืนอยู่วิมานของท่านก็งดงามเนรมิตเป็นสัดส่วนพอดีมีแสงสว่างแผ่ขยายแรอบทิศ วันณะของท่านก็รุ่งเรืองมหาสมบัติใหญ่เกิดขึ้นกับท่านมากมายอย่างนี้สมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญพิเศษอะไรไว้ถึงได้เสวยทิพยสมบัติเห็นปานนี้จากนั้นเทพทีดากล่าวตอบว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์อยู่ดิฉันได้พบพระภิกษุทั้งหลายผู้ได้รับความลำบากกายกระหายน้ำ ซึ่งควานควายถวายน้ำดื่มกับท่านผู้ใดก็ตามที่ถวายน้ำดื่มกับภิกษุทั้งหลายผู้กระหายน้ำแม่น้ำทิพย์าหลาสายที่สวยงามดาระดาษไปด้วยดอกไม้อันเป็นทิพย์มีน้ำใสยเย็นก็จะบังเกิดขึ้นแก่ท่านผู้นั้นผู้ที่ได้ทําบุญไว้ดีแล้วย่อมได้มหาวิมานอันประเสริฐสง่างามนี่เป็นผลแห่งกรรมดีที่ดิฉันสร้าง พระคุณเจ้าผู้มีอนุภาพมากผลแห่งบุญนี้นะ่าอัศจรรย์ยิ่งนักดิฉันได้สเสวยมหาสมบัติใหญ่อย่างนี้ก็ด้วยผลแห่งกรรมดีแท้ๆนี่เป็นทิพยสมบัติที่เกิดขึ้นจากการถวายน้ำฉันน้ำใช้แด่พระภิกษุในอย่างยากอีกทั้งยังน้อมถวายด้วยความปิติยินดีสามารถนึกถึงบุญนี้ได้ตลอดชีวิตด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ผู้ทำได้บุญอันไม่อาจจะนับประมาณได้เพราะเท่ากับผู้ทำได้ถวายความเย็นกายเย็นใจความสะอาดกายสะอาดใจดับกระหายจนทำให้ชื่นอกชื่นใจสดชื่นมีกำลังเรียวแรงในการปฏิบัติธรรมและเผยแผ่ธรรมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยาวไกลต่อไปฉะนั้นให้เราทําบุญด้วยความปพื่มปิติ นึกถึงบุญให้ได้ทั้งก่อนธรรมขณะธรรมและหลังธทมเพื่อเวลาบุญส่งผลจะทำให้เราได้ทิพยสมบัติอันประณีตวิจิตเหมือนอานิสงที่เทพทิดาได้รับเพราะขณะทำบุญเราทำด้วยจิตที่ประณีตและปลื้มในบุญตลอดเวลาการถวายน้ำนั้นมีบันทึกไว้ในอุทกกะปูชกะเทราประธานที่สอง ว่าด้วยผลแห่งการถวายน้ำเอาไว้ว่าข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมพุทธเจ้ามีพระชวีวันดังทองคําเสด็จไปในอากาศเหมือนดวงไฟลุกโลงเหมือนดวงอาทิตย์ข้าพระองค์จึงเอาฝ่ามือกอบน้ำยนขึ้นไปบนอากาศพระพุทธเจ้าผู้มหาวีระทรงประกอบด้วยพระกรุณาเป็นฤาษีทรงรับแล้วพระศาสดาพ,พระนามว่า ปทุมุตระประทับดินอยู่ในอากาศทรงทราบความดำเริของข้าพระองค์จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่าด้วยการถวายน้ำนี้และด้วยการยังปิติให้เกิดขึ้นท่านจะไม่ต้องเข้าถึงทุกขติเลยแม้ตลอดแสนกรลปะข้าแต่พระองค์ผู้จอมสัตว์เจตบุรุษของโลกประเสริฐกว่านระ ด้วยกรำนั้นข้าพระองค์ละความชนะและแพ้แล้วบรรลุถึงฐานะอันไม่วันไวในกลปะที่6,500ได้มีพระเจ้าจัก,กรพรรดิสามพระองค์มีพระนามว่าสหัชราชมีสมุดสาคร4สีเป็นที่สุดเป็นใหญ่กว่าชนะคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมพิทาสีวีโมก8และอภินยาหก ข้าพระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้วพระพุทธศาสนาข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ทราบว่าท่านพระอุทธกะปูชกะเทระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการชนิแลพระสุตตันตปิฎกเล่ม24ขุทธกะนิกายอัปทานภาคหนึ่งหน้าที่318อัทธกถาขุทธกะนิกายอัปทานภาคหนึ่ง เทราประธาน18กุมุทธวัคสี่อุทธปาณนะทายกะเทราประธานอนปทานของท่านพระอุทธปาณนะทายกะเทระมีคำเริ่มต้นว่าวิปัสสโนโภควโตดังนี้แม่พระเทระรูปนี้ก็ได้เคยบำเพ็ญกุศลมาแล้วในพระมุนีวรพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆได้บำเพ็ญสังสมไว้ในหลายภพ ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสีท่านได้เกิดในเรือนอันมีตระกูลเจริญไปแล้วคิดว่าเราควรถวายน้ำดื่มและควรทำน้ำดื่มให้เป็นไปไม่ขาดสายดังนั้นแล้วจึงช่วยกันขุดบอ่อน้ำไว้แห่งหนึ่งในเวลาที่มีน้ำสมบูรณ์ดีก็ช่วยกันก่ออิดกั้นไว้ทำให้มั่นคงดีแล้วได้มอบถวายบอ่อน้ำนั้น ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยน้ำที่ขึ้นเต็มในบ่อน้ำนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสีพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำการอนุโมทนาแสดงถึงอานิสงส์แห่งการถวายน้ำดื่มแก่เขาแล้วด้วยบุญอันนั้นเขาจึงได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์โลกทุกๆท,ที่ที่เขาได้เกิดแล้วก็มีสบกกรณี บ่อน้ำและน้ำดื่มเป็นต้นเพียบพร้อมบริบูรณ์ได้เสวยแต่ความสุขแล้วในพุทธุประบาทการนี้เขาได้เกิดในตระกูลแห่งหนึ่งเจริญไวแล้วมีศรัทธาเลื่อมใสบวชแล้วไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ในการต่อมาท่านได้ะระลึกถึงบุพรกรรมของตนแล้วเกิดความสมนัตใจ เมื่อจะประกาศถึงเรื่องราวที่ตนได้ประพฤติมาแล้วในการก่อนจึงกล่าวคำเริ่มต้นว่าวิปัสสโนภคะวโตดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุทธปาโนกะโตมะยามีวิเคราะห์ว่าชื่อว่าอุทธปานะเพราะเป็นสถานที่ที่ดื่มน้ำแห่งชนทั้งหลาย คำว่าอุป,ปทานะนั้นเป็นชื่อของบอ่อน้ําสาบบกขอรณีและบึงอธิบายว่าเราได้ทําการขุดบอ่อน้ํานั้นเพื่อประโยชน์แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสีคําที่เหลือมีเนื้อความง่ายทั้งนั้นเลท่านผู้ฟังคะอย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องที่แนะนําขอให้ท่านได้ลองพิจารณาดูว,ว่าที่กล่าวมานี้ถูกต้องหรือไม่ ทำแล้วเกิดผลอย่างไรอย่างไรก็ตามการบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสมคือบูชาด้วยกุศลจิตทั้งทางกายมีการไหว้ทางวาจามีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรยัยและทางใจคือเกิดกุศลจิตบูชาด้วยการน้อมระลึกถึงพระคุณและบูชาด้วยการประพฤติปฏิบตัติตนในกุศลธรรม ดังนั้นหากถวายน้ำถวายผลไม้ถวายดอกไม้มาลัยเป็นอามิตรบูชาแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยทุกครั้งอานิสงส์จะนุนนำให้เรามีแต่ความสุขมีปัญญามีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังขออภนาจกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมาบังเกิดสง่งผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเธินสาธุ